สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับกาฟิวนะครับหน้ามนคนโก้เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูนะครับบรรยากาศส่งมอบรถนะครับคันนี้เลยนะครับผม Toyota นะครับ Vios นะครับ 1.5J นะครับปี 2013 นะครับผมคันนี้นะครับราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะครับบอกเลยลูกค้าซื้อสดนะครับคันนี้นะครับผมคันนี้ผมแถมอะไรให้บ้างนะครับผมให้ส่วนลดไปลูกค้าไปเลยครับ 20,000 บาทนะครับผมคันนี้นะครับผมคันนี้ผมแถมอะไรให้ลูกค้าแถมเงินอีก 6 ล้านบาทนะครับผม ลอตเตอรี่นะครับลุ้นรับ 6 ล้านนะครับ5จำนวน 5 ใบนะครับนี่ครับผมบรรยากาศจะเป็นยังไงครับรอติดตามชมกันเลยนะครับผม ครับผมวันนี้ฟิวก็ส่งมอบรถลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับพี่ครับผม เป็นยังไงบ้างครับรถคันนี้ ถูกใจไหมครับผม
ใจมากเลยเพราะว่ารถมันสภาพยังดี
ครับราคาก็ไม่แรงด้วยครับผมไม่ถึง
แล้วก็ ไม่แรง
300,000 นะครับคันนี้นะครับผมทำไมถึงเลือกที่มาใช้บริการสยามนิสสันอุบลครับรถมือสองของเราครับผม
ที่หนึ่งก็คือว่า บ้านก็อยู่ทางนี้
อ๋อครับ
ไอ้สอง ก็ขับรถผ่านไปผ่านมาก็เห็น
ครับผม
แล้วก็ได้ยินเพื่อนหลายคนก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ
ออกรถตรงนี้มันดีหลายอย่าง
ครับ
แต่คือหนึ่งราคาถูก อันที่สองได้รถสภาพดี
ครับผม
นะครับอันนี้คือ เราได้ยินได้ฟังมานะครับ
ครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะดีแล้วก็เลยพากันมาดู
ครับผม
แล้วก็ติดใจอย่างที่คิดนะครับ
ครับก็ ออกรถของเราไปครับเรารับประกันตัวเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับผมนาน6 เดือนเลยนะครับผมแคมเปญอันนี้นะครับ แถม รางวัลนะครับลุ้นรับ6 ล้านบาทเลยนะครับผมเนี่ยครับผมรางวัลที่1ครับขอให้เฮงๆครับผมครับ
วันที่หนึ่ง เราจะได้มาเพิ่มอีกคันหนึ่ง
ครับ ถ้า มีลูกค้าอยากได้รถสามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับผม
ครับ
ครับ
ก็คงดีแหละ
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ลูกค้าครับเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมก็ขอให้ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับแล้วก็อย่าลืมเซลล์นะครับผมถ้าถูก <laughs> ครับขอบคุณครับผมครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ